สวัสดีครับ คลิปนี้ร้านสาธิตวิทยุเราก็จะมาทดสอบสินค้าก่อนส่งมอบนะครับ วันนี้มีหลายตัวเลยนะครับเอ่อนี่เราก็จะมาลองกันนะครับ เป็นไมค์ Shure ไมค์ลอยนะครับ SVX แปดแปด นะครับ พร้อมกับ Mix SoundCraft UI สิบหก นะครับเชิญลองไมค์เลยครับ ไมค์ลอยว่าดังทุกตัวนะครับ
เช็คกันทีละตัวนะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น SVX 288 นะครับทับ PG 58 นะครับเช็คทดสอบทดสอบ
ครับ ลองชุดแรกก่อนครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
นี่ชุดที่ชุดที่สอง
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ อันนี้รีวิวก่อนส่งมอบนะครับสำหรับไมค์
ครับ
Shure นะครับ
ครับดังใช้ได้นะครับ
เช็คทดสอบเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ
โอเคสำหรับไมค์ Shure นะครับ ต่อไปครับพี่อาร์มก็เป็น Mix SoundCraft UI สิบหก
ครับเดี๋ยวลอง Mix ยู ไอ กันครับ
นี่ครับ mix จาก SoundCraft UI สิบหก ครับ นี่นะครับ Connect กับ Android นะครับ
อ่า นี่นะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ครับ เช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
นี่ครับคัดมาตรงนี้ได้ที่โทรศัพท์นะครับ
ครับ สไลด์ลื่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ
SoundCraft UI สิบหก ครับ ทดสอบแล้วใช้งานได้ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาลองนี้นะครับ Shure มี Shure ด้วยครับไมค์ Shure PGA แปดสี่แปด นะครับ อีกเจ็ดตัวนะครับ ครับผมนี่เราก็จะมาลองไมค์กันต่อนะครับไมค์ Shure PGA สี่สิบแปด อีกเจ็ดชุดนะครับอ่าเชิญลองเลยครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบนี่ตัวที่หนึ่งนะครับเช็คทดสอบทดสอบ
ตัวที่หนึ่ง ครับผมอ่าเดี๋ยวตัวต่อไปเลยนะครับ Shure PGA สี่สิบแปด อีกเจ็ดชุด
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
ตัวที่สองใช้ได้ครับ ต่อไปครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
ครับ ใช้ได้ครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ เช็คทดสอบทดสอบตัวท้ายครับตัวเจ็ดเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบทดสอบ
โอเคครับ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับสำหรับ ไมค์ Shure PGA สี่สิบแปด นะครับ ส่งมอบลูกค้าวันนี้จากร้านสาธิตนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามา เดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ